ถ้าหากในช่วงปีที่ผ่านมาชาวลัคนาราศีพฤษภมีความรู้สึกว่าชีวิตมันหนักหน่วงเหลือเกิน เหมือนคุณต้องแบกโลกทั้งใบไว้บนบ่าบนไหล่ จะคิดจะทำอะไรก็มักจะมีความติดติดขัดขัดอยู่เสมอ แต่ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ จะเป็นปีที่คุณนะคะ จะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง จะรู้สึกว่าสิ่งที่หนักหนาอยู่นั้นเหมือนมันจะเบาลงไป ปีหน้าฟ้าใหม่นี้นะคะ จะเป็นช่วงปีที่ชาวพฤษภจะได้พลิกโฉมปฏิวัติตัวตน ใครที่กล้าเปลี่ยนแปลงนะคะ ชีวิตของคุณจะรุ่งโรจน์รุ่งเรือง จนจำเวอร์ชั่นเก่าของตัวเองไม่ได้ และภาพรวมในปีนี้นะคะ ก็จะแบ่งออกเป็น สาม จังหวะด้วยกัน ต้นปีคุณจะได้เคลียร์ของเก่า จะได้ทิ้งภาระที่ถ่วงรั้งคุณเอาไว้เมื่อเข้าสู่กลางปีนะคะ นี่คือนาทีทองที่ชาวพฤษภจะได้พบโอกาสใหญ่ จะมีโชคดีๆ พุ่งเข้ามาหาคุณแบบไม่ทันตั้งตัว และเมื่อเข้าสู่ช่วงปลายปี เอาล่ะ มันอาจจะมีบททดสอบที่ท้าทายเข้ามาก็จริง แต่ว่าในเรื่องของสินทรัพย์หลักทรัพย์ชิ้นใหญ่ๆนั้น ก็ดูเหมือนว่าจะมีเข้ามาให้คุณได้จับจอง ได้เป็นเจ้าของกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวลัคนาราศีพฤษภทุกๆท่านนะคะ ก่อนที่เราจะไปเจาะลึกดวงชะตานะคะ เราก็มาดูภาพกว้างของดวงดาวบนท้องฟ้าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า กันก่อนนะคะ เนื่องเพราะว่าการพยากรณ์รายปี โหราศาสตร์ไทยเนาะก็จะเน้นหนักไปที่ตำแหน่งของดาวเสาร์ดาวพฤหัสบดีและก็ดาวพระราหู ส่วนในทางโหราศาสตร์จีนนั้นก็ถือว่าจะผูกพันกับเราเช่นกันเอาล่ะ เราก็มาเริ่มต้นกันในวันที่ สี่ กุมภาพันธ์ค่ะ ถือว่าพวกเราทุกคนนะคะ กำลังจะบอกลาปีนักกษัตริย์มะเสง และก็ต้อนรับปีม้าธาตุไฟปีมะเมียอย่างเป็นทางการ ใครที่มีเชื้อสายจีนนะคะ วันตรุษจีนของปีนี้จะตรงกับวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์นะคะดังนั้นค่ะ ปีชงในปีหน้าก็จะเริ่มนับตั้งแต่วันที่ สี่ กุมภาพันธ์เป็นต้นไป ใครที่คิดจะแก้ปีชงนะคะ คุณไม่ต้องรีบทำในช่วงสิ้นปีปลายปีนี้นะคะ รอไปทำรอไปแก้ไปเริ่มต้นในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ หรือว่าช่วงตรุษจีน คุณจะได้ไม่เสียเวลาเปล่านะคะ ส่วนปีนักกษัตริย์ที่จะชงในปี หกเก้า นี้นะคะ ก็จะเป็นผู้ที่เกิดในปีชวดหรือปีหนู จะชงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รองลงมาก็จะเป็นผู้ที่เกิดในปีเถาะหรือปีกระต่าย ตามมาด้วยปีมะเมียและก็ปีระกา ใครที่เกิดใน สี่ ปีนักกษัตริย์นี้นะคะ ก็สามารถที่จะแคปหน้าจอนี้ไปนะคะ แม่หมอได้ทำคำทำนายแบบย่อๆสั้นๆ และก็วิธีแก้ไขไว้ให้แล้วนะคะ เอาละค่ะ ทีนี้เนาะเราก็มาดูช่วงเวลาของดาวตรีเทพทั้งสามนะคะ ว่าจะย้ายราศีกันในช่วงไหนกันบ้าง เริ่มต้นจากในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ดาวเสาร์เทพเจ้าแห่งความทุกข์และความอดทน จะย้ายออกจากราศีกุมเข้าสู่ราศีมีน และก็จะอยู่ยาวๆไปจนถึงเมษายนปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เลยทีเดียว จุดนี้สำคัญมากค่ะสำหรับชาวพฤษภและเดี๋ยวแม่หมอจะมาขยายความให้ฟังใน part ถัดไปนะคะ ทีนี้ค่ะเราก็มาดูในฝั่งของเทพเจ้าแห่งโชคลาภกันบ้างค่ะสำหรับดาวพฤหัสในปีนี้ถือว่าจะเดินแปลกนะคะ เพราะว่าจะโคจรผิดปกติ และก็จะมีการโยกย้ายถึง สาม จังหวะด้วยกัน ช่วงแรกนะคะ ก็คือตั้งแต่ต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดาวพฤหัสจะโคจรอยู่ในราศีมิถุน ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ช่วงที่สองก็คือนะคะ สี่ทุ่มตรงของวันที่ สามสิบเอ็ดดาวพฤหัสจะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎนะคะ แล้วก็จะอยู่ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ ตุลาคม ช่วงสุดท้ายนะคะ ก็คือตั้งแต่ ยี่สิบ ตุลานะคะ เวลา แปดโมงแปดนาที ดาวพฤหัสก็จะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์ และก็จะอยู่ยาวข้ามปีนะคะ ไปจนถึงปี เจ็ดสิบ เลยทีเดียว เอาเป็นว่าปลายปีนี้เนาะ ชาวพฤษภทั้งหลายคุณจะโดดเด่นนะคะ ในเรื่องของทรัพย์สินอสังหาเป็นอย่างยิ่งและก็ปิดท้ายด้วยเงามืดของดาวพระราหูนะคะ ที่จะย้ายราศีในวันที่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน เวลาตีห้ายี่สิบสามนาที ดาวพระราหูจะย้ายเข้าสู่ราศีมังกร อยู่ยาวๆไปอีกหนึ่งปีครึ่งนะคะ และสำหรับชาวพฤษภดาวพระราหูก็จะส่งผลโดยตรงค่ะในเรื่องของการงานและอาชีพ เห็นไหมคะว่าดาวดวงใหญ่ในปีนี้จะขยับย้ายกันแทบทุกไตรมาสนั่นก็แปลว่าชีวิตของพวกเราทุกคนเนาะก็จะไม่นิ่งจะมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา เอาล่ะแม่หมอจะขอเจาะลึกกันไปทีละดาวนะคะ ว่าจะส่งผลกับการดำเนินชีวิตของชาวพฤษภอย่างไร ก่อนอื่นนั้นนะคะ เราก็มาเริ่มต้นกันที่ดาวเสาร์เนาะที่จะย้ายราศีในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ แม่หมอบอกเลยค่ะว่านี่แหละจะเป็นจุดเปลี่ยนทางอิสรภาพและจะเป็นข่าวดีที่สุดของคุณในปีนี้ เพราะว่าตลอด สอง ปีครึ่งที่ผ่านมานะคะ เมื่อดาวเสาร์โคจรอยู่ในตำแหน่งการงานนะคะ ก็ทำให้ชาวพฤษภมักจะประสบความทุกข์ใจ ความยุ่งยากใจ อันเกิดจากหน้าที่การงานนะคะ เป็นช่วงเวลาที่คุณต้องเกณฑ์ทุกขโชค หมายถึงเจ้าชะตา จะต้องแบกภาระหนักงานหนักเจ้านายกดดันมีปัญหากับผู้ใหญ่ แต่ถามว่าคุณทำสำเร็จไหม มันสำเร็จค่ะแต่ว่ามันเหนื่อยเหลือเกิน เครียดเหลือเกิน และเมื่อคุณได้ผ่านพ้นวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ไปแล้วนะคะ ในปีนี้เรียกว่าโซ่ตรวนที่ผูกมัดคุณอยู่จากดาวเสาร์กำลังจะถูกปลดออกได้สักที เพราะว่าดาวเสาร์กำลังจะย้ายเข้าสู่ภพลาภะโชคลาภความสำเร็จตามตำราโหราศาสตร์ก็เรียกว่าคุณจะได้เกณฑ์ลาภคืนคงรณรงค์เรามีชัยนั่นก็แปลว่านะคะปีนี้ค่ะชาวพฤษภคุณมีโอกาสจะได้ทวงคืนทุกสิ่งที่คุณเคยเสียไปกลับคืนมาไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งงานที่เคยพลาดธุรกิจที่เคยล้มหรือกระทั่งโอกาสที่เคยหลุดมืออิทธิพลของดาวเสาร์ในปีนี้นะคะก็จะมาในรูปแบบที่เรียกกันว่าสู้แล้วรวยสู้แล้วได้คืนสิ่งที่เสียไปสิ่งที่ดูเหมือนจะไม่ได้หากคุณยอมลุกขึ้นมาสู้ไม่ยอมแพ้คุณจะได้สิ่งนั้นคืนมาหรือก็จะได้สิ่งใหม่ที่ดีกว่าเข้ามาชดเชยเป็นรางวัลดาวเสาร์จะไปช่วยจัดระเบียบชีวิตและก็การทำงานของคุณให้เป็นระบบมากขึ้นคุณจะมีความเป็นมืออาชีพนะคะจะได้สร้างเครือข่ายทางสังคมที่กว้างขวางและน่าเชื่อถือแต่ข้อควรระวังนั้นก็มีนะคะถึงแม้ว่าดาวเสาร์จะโคจรให้คุณแต่เราก็อย่าลืมว่าดาวเสาร์นั้นเป็นดาวประธานฝ่ายบาปเคราะห์ดังนั้นนะคะความสำเร็จของคุณจะไม่ได้มาแบบฟลุกๆได้มาแบบง่ายๆบางทีคุณอาจจะต้องถูกบีบคั้นหรือจะต้องใช้ความอดทนอย่างหนักก่อนถึงจะได้ผลตอบรับที่คุ้มค่าและยั่งยืนและก็ในช่วงก่อนที่ดาวเสาร์จะย้ายนะคะก็คือในช่วงต้นปีมกรากุมภาพันธ์ดาวเสาร์จะถีบตัวแรงนะคะแม่หมอขอแนะนำให้ชาวพฤษภช่วงสองเดือนนี้จะต้องระวังฟืนไฟและก็ระบบไฟฟ้าในบ้านตรวจเช็คสายไฟปลั๊กพ่วงต่างๆในช่วงนี้กันให้ดีนะคะ อีกประเด็นที่สำคัญของชาวพฤษภก็คือดาวมฤตยูที่ยังโคจรกุมลัคนาสิ่งเหล่านี้ก็จะทำให้คุณต้องเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้อิทธิพลของดาวมฤตยูนะคะจะบังคับให้คุณต้องเปลี่ยนสถานะสิ่งแวดล้อมหรือว่าบทบาทในสังคมเอาเป็นว่าถ้าหากคุณปรับตัวได้เปลี่ยนได้คุณจะได้สร้างรากฐานชีวิตใหม่ที่มั่นคงจนเมื่อได้มองย้อนกลับไปคุณก็อาจจะแปลกใจนะคะว่าคุณมาไกลขนาดนี้ได้เลยเหรอแต่ถ้าหากคุณไม่ยอมเปลี่ยนนะคะสุดท้ายคุณก็จะถูกสถานการณ์บีบบังคับให้เปลี่ยนอยู่ดีเช่นธุรกิจเดิมไปต่อไม่ได้นะหรืออาจจะต้องเปลี่ยนสายงานแบบกระทันหันซึ่งดาวมฤตยูเนี่ยก็จะมีผลไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นะคะถือว่าจะเป็นจังหวะที่ชาวพฤษภจะต้องรื้อถอนสิ่งเก่าเพื่อที่จะได้พลิกโฉมตัวเองขึ้นมาใหม่นะคะ และเมื่อดาวเสาร์ช่วยปลดล็อกความทุกข์ความเศร้าของชาวพฤษภในปีนี้ไปได้แล้วก็ย่อมจะมาถึงคิวของดาวพฤหัสบดีที่จะนำพาโชคลาภและความปังมาให้คุณได้รับนะคะ ดาวพฤหัสบดีนั้นก็เป็นดาวสุภเคราะห์ดวงใหญ่นะคะที่ทำหน้าที่เป็นตัวช่วยสำคัญเป็นหัวหน้าเทวดาประจำตัวที่จะคอยเอื้ออารีให้ชาวพฤษภรอดพ้นจากวิกฤตนะคะและก็ย่อมจะนำพาโอกาสดีๆมาให้และปีนี้ค่ะดาวพฤหัสจะย้ายราศีถึงสามจังหวะซึ่งแต่ละจังหวะก็จะมอบโอกาสให้คุณแตกต่างกันออกไป จังหวะแรกนะคะก็คือมกราถึงพฤษภาคม ดาวพฤหัสจะยังโคจรอยู่ในราศีมิถุนนะคะ ช่วงนี้ก็ถือว่าจะเป็นจังหวะที่ปากจะพารวย การเจรจาค้าขายนายหน้านะคะ หรือว่าใครที่ทำคอนเทนต์ออนไลน์ ขอให้ใช้จังหวะนี้กอบโกยกันให้เต็มที่ พยายามใช้คำพูดสร้างเงินให้กับตัวเองกันนะคะ และช่วงนี้ชาวพฤษภก็ยังมีเกณฑ์นะคะ จะได้โชคลาภจากรายได้พิเศษ อาจจะได้รับของเก่ามรดกตกทอด เพียงแต่ว่าบางทีมันอาจจะได้มาแบบปุปุปะปะ หรือได้มาแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะคะ มาแบบเล็กๆน้อยๆค่อยๆมา แต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้รับกันเลย และก็ยังเป็นช่วงเวลาที่เรียกว่าศัตรูจะกลับใจจะมาขอคืนดี คนที่เคยขัดแย้งเคยนินทาเคยไม่ถูกกัน อยู่ๆก็จะหันกลับมาเจรจาพูดคุย หรือให้ความร่วมมือกับคุณอีกครั้งนะคะ ช่วงเวลาต่อมาค่ะก็คือตั้งแต่มิถุนายนไปจนถึง ยี่สิบ ตุลาคม ช่วงนี้บอกเลยค่ะว่าจะเป็นจังหวะที่พีคที่สุดดีที่สุดของปีนี้ เพราะว่าดาวพฤหัสจะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ จะมีมาตรฐานเป็นมหาอุดนะคะ จึงถือว่านะคะระยะเวลาประมาณ สี่ห้า เดือนนี้ บุญเก่าของคุณจะทำงานนะคะ บุญเก่าของคุณจะส่องสว่างเจิดจ้าที่สุดในรอบ สิบสอง ปี ส่งผลให้ชาวพฤษภจะมีสง่าราศีผู้คนจะให้ความยำเกรง และก็จะมีโชคลาภเข้ามาตามวาสนาของแต่ละคน เอาเป็นว่าช่วงนี้เจ้าชะตามีเกณฑ์นะคะ ผู้ใหญ่ที่เคยเมินจะหันกลับมาสนับสนุน มีโอกาสที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ศัตรูจะกลายเป็นมิตรหรือว่าจะแพ้ภัยตัวเอง ใครที่อยากจะเรียนต่ออยากจะไปดูงานต่างประเทศทำงานต่างประเทศนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นจังหวะที่ดีที่สุดในรอบ สิบสอง ปีทีเดียว หลายคนนะคะ ก็เรียกว่าศัตรูคู่แข่งขันจะอ่อนกำลังลง โดยที่คุณไม่ต้องออกแรงอีกด้วยนะคะ และก็จังหวะสุดท้ายนะคะ ในปีนี้ก็คือตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ไปจนถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดาวพฤหัสบดีจะย้ายเข้าสู่ราศีสิงห์นะคะ ก็ย่อมจะส่งผลดีในเรื่องของความมั่นคงในทรัพย์สิน จะเป็นจังหวะที่ดีนะคะ ในการที่คุณจะได้ลงหลักปักฐาน ไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้านซื้อที่ดินรถยนต์ หรือเข้าไปจัดการทรัพย์สินชิ้นใหญ่ๆ เพื่อความมั่นคงของตัวคุณ ถือว่าระยะปลายปีนี้นะคะ บรรยากาศในบ้านเรือนที่อยู่อาศัย จะมีความสุขสงบร่มเย็น ส่งท้ายปลายปีนี้กันนะคะ เอาล่ะในที่สุดนะคะ เราก็จะมาปิดท้ายกันที่อิทธิพลของดาวพระราหูกันบ้างค่ะ ก็ปรากฏว่าเกือบตลอดปี หกเก้า นี้นะคะ ดาวพระราหูก็จะยังโคจรตั้งมั่น เป็นเกษตราธิบดีอยู่ในราศีกุม ก็ต้องยอมรับนะคะว่าราหูในตำแหน่งนี้แปลว่าความสำเร็จมักจะมาพร้อมศัตรูคู่แข่งขัน ยิ่งเราเด่นก็ยิ่งมีคนหมั่นไส้ยิ่งมีคนจ้องจับผิดตามตำราที่ว่าไว้นะคะว่าศัตรูปองจะคอยจ้องทำบีทาแต่แม่หมอก็ขอให้ชาวพฤษภสบายใจได้เลยนะคะว่าศัตรูจะทำอะไรคุณไม่ได้ขอเพียงแค่คุณอย่าใช้อารมณ์ตอบโต้ก็เป็นพอหลังวันที่สิบสามกุมภาพันธ์ไปแล้วนะคะเมื่อดาวเสาร์ย้ายราศีออกไป ดาวพระราหูก็จะมีอิสระในการแสดงผลเต็มที่งานที่คุณทำแบบปิดทองหลังพระหรือว่างานเบื้องหลังที่คุณซุ่มทำมานานก็จะเริ่มมีความโดดเด่นเป็นกระแสหรือก็จะได้รับการยอมรับแบบที่ไม่คาดคิดบทบาทหน้าที่ของคุณนะคะจะเปลี่ยนไปแบบที่คุณแทบไม่รู้ตัวเอาเป็นว่าการงานของคุณนะคะก็จะขยับจะมีความมั่นคงมากขึ้นและก็จุดสำคัญอีกประเด็นก็คือนะคะหลัง ยี่สิบสอง พฤศจิกายนเมื่อดาวพระราหูย้ายเข้าสู่ราศีมังกรในช่วงปลายปีถือว่าชาวพฤษภนะคะมีโอกาสมีเกณฑ์จะได้พบเจอกับคำว่าลาภชั่วนะคะฟังดูมันอาจจะน่ากลัวนะคะแต่ว่าลาภชั่วนั้นหมายถึงคุณจะได้ของที่ดีแต่มีตำหนินะคะหรือจะได้รับของมีค่าแต่ว่าคนอื่นมองไม่เห็นไม่เอานะคะเช่นบางทีนะคะคุณอาจจะได้รับตำแหน่งนะคะแต่มันก็ต้องแลกกับการที่เราต้องไปแก้ไขปัญหายากๆก่อนบางคนนะคะก็จะได้มรดกก้อนโตเข้ามาแต่ก็ต้องตามไปใช้หนี้เก่าที่ยังค้างหรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของการถ่ายโอนทรัพย์สินแต่ว่าสุดท้ายนะคะมันคือลาภผลค่ะชาวพฤษภบวกลบคูณหารคำนวณแล้วยังไงมันมีกำไรเข้ามาแน่นอนถ้าหากคุณใจสู้มากพอคุณจะผ่านมันไปได้เรียกว่าคุณนั้นจะสามารถร่ำรวยได้จากสิ่งยากๆจากสิ่งที่คนไม่เอาเหล่านี้นี่ล่ะค่ะ เอาล่ะค่ะทีนี้เราก็จะมาถึงบทสรุปดวงชะตาในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้แล้วนะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะแม่หมอมองว่าจะเป็นปีแห่งการพลิกโฉมคว้าโอกาสใหญ่โดยภาพรวมนะคะปีนี้จะดีกว่าปีที่ผ่านมาจากที่เคยเหนื่อยหนักหรือว่าเสียเปรียบมาตลอดนะคะปีนี้คุณก็จะพลิกฟื้นจะกลับมาได้เปรียบนะคะและยังจะประสบกับความสำเร็จที่ยั่งยืนแต่ก็จะต้องแลกมากับความอดทนและการลงมือทำที่จริงจังควบคู่กันไปด้วยนะคะช่วงต้นปีค่ะมกราไปจนถึงพฤษภาคมเป็นจังหวะที่คุณจะต้องเคลียร์ของเก่านะคะนี่ไม่ใช่แค่การเก็บกวาดบ้านแต่มันจะเป็นช่วงแห่งการสะสางสิ่งที่คาราคาซังในชีวิตคนรอบข้างอาจจะจ้องจับผิดนะคะขอให้คุณจงใช้ความหนักแน่นซึ่งมันก็เป็นจุดเด่นของคุณเข้าสู้นะคะก้มหน้าสร้างผลงานอย่าเรียกร้องความสนใจ รอให้ถึงจุดเปลี่ยนสำคัญค่ะหลังกลางเดือนกุมภาพันธ์เมื่อดาวเสาร์ย้ายออกความกดดันก็จะเริ่มคลี่คลายและตัวของคุณก็จะเบาสบายขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนะคะ ช่วงกลางปีเนาะตั้งแต่มิถุนายนไปจนถึงตุลาคม นี่เป็นช่วงที่พีคที่สุดในปีนี้ เพราะว่าบุญเก่าจะทำงาน ผู้ใหญ่และสังคมจะเชิดชูช่วยเหลือ การเจรจาการเดินทางจะนำพาโชคใหญ่มาให้ ชาวพฤษภจะมีสง่าราศีได้รับการยอมรับจากแวดวงสังคม สำคัญที่สุดนะคะ ก็คือช่วงนี้ห้ามช้าห้ามชะล่าใจ น้ำขึ้นต้องรีบตักนะคะ ถ้ามีไอเดียก็จะต้องรีบทำ ถ้าอยากเจรจาค้าขายอยากเดินทางไกลขยายธุรกิจ ขอให้คุณจงทุ่มสุดตัวในช่วงนี้ เพราะว่าโอกาสและความสำเร็จจะเข้ามาง่ายกว่าปกติหลายเท่าตัวในช่วงปลายปีค่ะ คือพฤศจิกาธันวาคม อาจจะเป็นจังหวะที่เราจะต้องตั้งรับพร้อมกับบริหารลาภก้อนโตไปพร้อมๆกัน ปลายปีเนาะชาวพฤษภเหมาะกับการไปซื้อบ้านซื้อรถหรือว่าวางรากฐานชีวิตให้มั่นคง คุณอาจจะต้องสละเวลาไปบริหารจัดการทรัพยากรนะคะ เพื่อให้รากฐานชีวิตมั่นคงกว่าเดิม ช่วงนี้อย่าได้เริ่มต้นลงทุนทำอะไรที่มันใหญ่ๆ หรือว่ามีความเสี่ยงสูงขณะเดียวกันค่ะ อิทธิพลของดาวพระราหูบางทีก็จะทำให้ดวงการงานจะพลิกผัน อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแบบกระทันหันนะคะ เราก็จะต้องเน้นตั้งรับกันเอาไว้ก่อน หลายคนอาจจะต้องไปทำงานแปลกๆ งานยากๆ งานที่คนอื่นไม่ยอมทำ แต่ถ้าหากคุณยอมทำนะคะ แล้วมันก็จะสร้างความร่ำรวยได้มากกว่าใครนะคะ สุดท้ายค่ะเราก็มาเสริมกำลังใจให้สายมูเตลูกันบ้างนะคะสำหรับชาวพฤษภเนาะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้คำแนะนำจากแม่หมอก็คือนะคะวิธีการรับมือกับดาวเสาร์ในช่วงต้นปีนะคะคุณสามารถที่จะแก้ไขด้วยการทำบุญนะคะที่จะเป็นอิฐหินปูนทรายซื้อที่ถวายวัดหรือล้างห้องน้ำวัดนะคะถือว่าจะช่วยแก้เคล็ดเนาะในเรื่องของความเหนื่อยแล้วก็ภาระหนักจากดาวเสาร์นะคะหรือถ้าหากพอมีเวลานะคะก็พยายามจัดระเบียบในบ้านนะคะทิ้งของที่ไม่ใช้บริจาคให้หมดเน้นเคลียร์พื้นที่ให้โล่งเพื่อที่จะได้เตรียมรับโชคใหญ่ๆที่จะเข้ามานะคะต่อมาค่ะก็จะเป็นการเสริมพลังงานของดาวพฤหัสนะคะขอให้เน้นทำในช่วงกลางปีชาวพฤษภควรที่จะไปทำบุญเกี่ยวกับการศึกษาการแพทย์นะคะเช่นบริจาคหนังสือบริจาคทุนการศึกษาอุปกรณ์ทางการแพทย์นะคะหรือว่าจะช่วยทำบุญกับพระสงฆ์ที่ท่านอาพาธก็ได้นอกจากนี้นะคะก็พยายามหาเวลาไปไหว้พระขอพรจากผู้ใหญ่ที่คุณเคารพไปไหว้ศาลพระพรหมศาลหลักเมืองนะคะเพื่อเสริมบารมีและความก้าวหน้าของชีวิตค่ะส่วนวิธีแก้ทางของดาวพระราหูนะคะเราก็จะไปทำกันในช่วงปลายปีในช่วงที่ดาวพระราหูย้ายนะคะแม่หมอแนะนำว่าชาวพฤษภควรทำบุญเกี่ยวกับแสงสว่างนะคะเช่นการเติมน้ำมันตะเกียงถวายหลอดไฟหรือว่าไปช่วยเหลือผู้พิการทางสายตา นอกจากนี้พยายามเช็คระบบไฟในบ้านนะคะ อย่าให้มีไฟเสียไฟกระพริบหรือว่าทางเดินที่มืดเกินไป สิ่งเหล่านี้ก็จะช่วยเปิดสติและปัญญาให้ชาวพฤษภเจอจรัสเฉิดฉายอยู่เสมอนะคะ